คุณผู้ชมครับจังหวัดพังงานั้นเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับทั้งบนเกาะและใต้น้ำโดยเฉพาะกลุ่มเกาะสวยงามที่วางตัวเรียงรายอยู่ในทะเลอันดามัน จนพังงานะครับก็ได้รับสมญานามว่าเป็นดินแดนแห่งเกาะป่ารวมทั้งมีผืนป่าชายเลนหนาแน่น และอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยนะครับพังงานั้นก็เต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่องราวของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทยจีน มุสลิม และชาวมาเลที่อาศัยอยู่ในชุมชนเก่าแก่ เช่นชุมชนเกาะยาวน้อยนั่นเองครับ
เริ่มต้น เมื่อก่อนนี้ก็ยาวคือ ตนของศาสนาอิสลามคือหลายๆจังหวัด มารวมกันมาเรียนที่นี่คือตัวครูแอสอนครูแก่ครูโกบสอนที่ปะเนาะ ก็ยาวน้อย คือหลายๆแห่งรู้จักว่าตัวปกนก็ยาวน้อยคือตอนของศาสนา คือมาจากกรุงเทพมาจากหาดใหญ่มาจากทุกๆจังหวัดของภาคใต้นี่เกือบทุกจังหวัดเลย แต่พอหลังจากครูแอเซีย พอครูแอเซียนี่มันก็เริ่มเสื่อม ตามมา ถึงเราลูกศิษย์นี่ทำปือ คุยกันแล้วลูกศิษย์เลยทำปือว่าให้สัตตรงนี้น้องคืออย่าให้มันสูญไปเสียเพราะว่า ไอ้การท่องเที่ยวเข้ามาปั๊บวัฒนธรรม ตะวันตกก็ว่าวัฒนธรรมตะวันตกก็เราคนรุ่นกลางวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาปั๊บ มันแน่นอนศาสนาจะสูญ พอของเขามาใช้ มันพอโรงแรมเริ่มเกิดบ้านเราก็เริ่มหนุ่งสั้นห่มสั้นเรากลัว ว่าที่ว่าเขาว่าก็ยาวมันคือตอนของศาสนาอิสลามในภาคใต้อีซูนไม่เสีย ถ้าลูกศิษย์แกไม่ซ่านต่อแน่นอนซูนคือเราก็หาวิธีการมาทำผือดึงเด็กเข้ามาเรียนตรงนี้ความคิดครั้งแรกคือให้ได้เด็ก20คน20คนนี่ถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด เด็กมาสมัคร13คน มาเริ่มแรกวันแรกๆรับสมัครมา5คน และไกลๆอย่างมัด5คนข้างนอกไม่มาเลย จนกระทั่งหมดวันสมัครปิดวันสมัครได้13คน แต่เราก็บอกว่าเรายังรับสมัครต่อเพราะยังไม่ถึงเวลาเปิดเรียนเพราะอาคารยังไม่เสร็จ ไม่ถึงเวลาเปิดเรียน ก็รับสมัครไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันเปิดเรียนวันเปิดเรียนนั่นแหละวันที่เด็กมาสมัคร ได้54คนวันนั้น วิชาที่สอนนี่มันมีอาหรับเนาะคือลักษณะอิสลามคือสอนหลักสุดคืออาหรับ คือการ ภาษาหรือแล้วหลักปฏิบัติ คือการปฏิบัติของอิสลามคือการกระทำรวมกันเขาเรียกว่าการละหมาดคือหลักปฏิบัติคือเราฝึกเด็กให้ชวนเพื่อนเข้ามาเด็กก็ชวนเข้ามาวันนี้เด็กเรามาก็ปีพอปีที่สองเปิดเทอม ปีแรกๆเปิดเทอมปีสองครั้งปีที่สองก็ ไอ้เด็กมา154คน คือจำเป็นที่สุดเนาะ จำเป็นที่สุดไม่ว่าพุทธ คริสต์ อิสลาม คือหลักศาสนาคือ บ้านเมืองต้องมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าว่าเราไม่มีศาสนาถามว่า คนอยู่เรามันไหมผมคิดว่า ไม่ได้ แน่นอนเลย ถึงมันเราอิสลามเลย 99.99% เราก็ต้องฝึกฟังในเรื่องของอิสลาม เพื่อให้มันเป็นโยแบบดังเดิมแบบโบราณ
คุณผู้ชมครับสำหรับเกาะยาวน้อยนั้นนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเทศบาลและหมู่บ้านตำบลยาวน้อยซึ่งก่อนปี 2446 ขึ้นตรงต่ออำเภอเมืองพังงาต่อมาในปีพุทธศักราช 2446 ทางราชการได้ยกเลิกฐานะบริเวณเกาะต่างๆขึ้นตรงกับกิ่งอำเภอเกาะยาวและเป็นอำเภอเกาะยาวในปีพุทธศักราช 2531 นะครับโดยพลเมืองที่อาศัยอยู่บนเกาะยาวน้อยนะครับเล่าสืบต่อกันมาว่ามีการอพยพจากเมืองตรังซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็นับถือศาสนาอิสลาม 99% จนถึงปัจจุบันครับ
ทะเลเนี่ยค่อนข้างจะฝืดเคืองในเรื่องของสัตว์น้ำนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าอาชีพประมงของเกาะยาวประมาณ 70-80% เป็นชาวประมงพื้นบ้านนะครับจับสัตว์น้ำในอ่าวพังงานะฮะเสร็จแล้วก็มีการทำลายกันโดยรู้เท่าไม่ถึงการ จากชาวบ้านพวกเรานี่เลยครับ หลังจากรวมตัวแล้วก็เป็นผลต่อเนื่องก็คือว่า เป็นความโชคดีนิดนึงก็คือทะเลเนี่ยมันฟื้นเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์น้ำไว้อ่อนหญ้าทะเลปะการังแล้วก็ป่าชายเลนนะก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับก็ดูแลจนกระทั่งผลสำเร็จนะ ส่วนระปุ๊บก็สิ่งแวดล้อมตรงนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจ ในรวมโดยรวมก็ดีขึ้นนะ ชาวประมงกินได้เหมือนเดิมคล่องขึ้นนะฮะการใช้จ่ายก็เศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าบ้านเขาไม่มีประเด็นแรกประเด็นที่สองพื้นที่เป็นเกาะทำไมถึงมีป่าชายเลนมีทะเลนะมีปะการังมีหญ้าทะเลซึ่งเป็นห่วงโซ่อาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราต้องดูแลรักษาโดยการฟื้นฟูขึ้นมานะโดยการรวมกลุ่มกันเพื่อปลูกป่าชายเลนเพิ่มเติมขึ้นนะครับจนกระทั่ง อาชีพนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ผลสำเร็จก็ดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นนะครับ เขาสนใจมากโดยเฉพาะการที่จะไปจับสัตว์น้ำโดยการใช้ภูมิปัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำลอบ หรือการลงอวนนะฮะโดยการดึงอวนซึ่งเป็นการแกะปูแกะปลาโดยฝีมือของเขาเองเขาภูมิใจมากและก็ได้นำตัวนั้นมาเป็นอาหารอีกทีหนึ่งนะเป็นรายได้เสริมซึ่งอาชีพหลักเรามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการทำประมงการทำนาการเกษตรการสวนยางแต่อาชีพเสริมตอนนี้ก็คือการทำ ท่องเที่ยวชุมชนที่ชาวบ้านกำลังรวมกลุ่มกันนะฮะนอกจากชาวบ้านรวมตัวกันดูแลสิ่งแวดล้อมเรื่องป่าชายเลนนะแล้วก็ทีมผู้นำท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็พ่อค้าประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการท่องเที่ยว ก็สามารถที่จะรวมกลุ่มกันช่วยทำกิจกรรมอย่างเช่นปลูกป่าชายเลนวันพ่อวันแม่วันปิยะพวกนี้ครับเหล่านี้ครับเน้นหนักก็จะเรื่องของป่าชายเลนนะเรื่องของขยะซึ่งตอนนี้ขยะถ้าโดยรวมนี่เกาะยาวค่อนข้างจะดีครับ ผมดูแลจะดีมากๆเพราะว่าขยะเนี่ยมันไม่ทิ้งพวกเราจะไม่ทิ้งเกลื่อนกลาด จะทิ้งลงถังแล้วก็ดูแลระเบียบเรียบร้อยครับ
โดยเกาะยาวนะครับครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 137.6 ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วย 2 เกาะหลักๆ ก็คือเกาะยาวน้อยและเกาะยาวใหญ่รวมถึงเกาะต่างๆที่รายล้อมอีกมากมายและชายหาดส่วนใหญ่ของเกาะยาวน้อยนะครับตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันตกตำบลเกาะยาวน้อยซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น 7 หมู่บ้านเกาะยาวน้อยนั้นมีสภาพพื้นที่เป็นเกาะซึ่งอยู่บริเวณอ่าวพังงานะครับอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดพังงาประมาณ 43 กิโลเมตรโดยมีพื้นที่ประมาณ 46.4 ตารางกิโลเมตรโดยลักษณะภูมิประเทศนะครับเป็นภูเขาทอดยาวตลอดแนวเหนือใต้โดยบริเวณรอบเกาะนะครับก็มีที่ราบชายฝั่งหาดทรายสวยงามเหมาะแก่การท่องเที่ยวที่นี่นี่เองนะครับที่มีนักท่องเที่ยวจะสามารถสัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนบนเกาะยาวน้อยซึ่งมีอาชีพทำนาและประมงเสียส่วนใหญ่รวมไปถึงการให้ความรู้ในเรื่องของการรักษาความสะอาดในระดับชุมชนปลูกฝังให้ทุกคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวรักษาความสะอาดทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางมีโรงเก็บขยะและคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีด้วยนะครับเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการรักษาความสะอาดทั้งในระดับครัวเรือนและชุมชนนั่นเองครับ โดยคนเกาะยาวน้อยนะครับกำหนดความสุขของตัวเองด้วยการกำหนดระบบวิถีชีวิตเศรษฐกิจสังคมทางการเมืองผังเมืองนะครับซึ่งก็เป็นกติการ่วมกันของคนเกาะยาวน้อยโดยเริ่มตั้งแต่การกำหนดผังแบ่งออกเป็นโซนเมืองโซนท่องเที่ยวโซนทำนาซึ่งแต่ละโซนนะครับก็จะมีข้อกำหนดเฉพาะเช่นโซนเมืองห้ามนักท่องเที่ยวดื่มแอลกอฮอล์และใส่ชุดว่ายน้ำเข้ามาในตลาดนั่นเองครับ
อย่างเช่นข้อตกลงที่เขามีอยู่เขามีข้อตกลงว่าในพื้นที่ท่องเที่ยวเขตท่องเที่ยวริมทะเลก็สามารถ ดื่มแอลกอฮอล์ได้ แต่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่สถานที่ในพื้นที่ท่องเที่ยวก็ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ทั้งนั้นไม่ว่าในตลาดหรือร้านค้าอะไรต่างๆอันที่หนึ่งอันที่สองข้อตกลงของเขาก็คือนักท่องเที่ยวไม่สามารถนุ่งน้อยห่มน้อยไม่สามารถออกจากพื้นที่ที่เป็นกำหนดเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวได้อย่างพื้นที่ตลาดพื้นที่ชุมชนก็ไม่สามารถ ใช้ การแต่งกายอย่างนั้นได้อันถัดมาก็คือการกำหนดการใช้ประโยชน์ ที่การท่องเที่ยวนี้คนในชุมชนต้องได้ประโยชน์แสดงว่าแหล่งทุนใดก็ตามที่มาลงทุนเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวแม้โรงแรมจะหรูหราแค่ไหนก็ตามไม่สามารถ สร้างเรือหรือรถที่รับผู้โดยสารโดยโรงแรมเองได้ แสดงว่าคนชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการเกิดรายได้และส่วนที่ถัดมาก็คือ นักท่องเที่ยวเหล่านั้นถ้าสมมุติว่าในสถานบริการของระดับนายทุนที่ลงทุนที่นี่ รองรับไม่พอชุมชนคนในชุมชนจะสร้างที่พักที่อยู่อาศัยที่พักอาศัยเหล่านั้น คนละเล็กละน้อยคนละหนึ่งหลังสองหลังแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวเหล่านั้นได้ด้วย
โดยโซนทะเลนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะสามารถทำกิจกรรมได้อย่างอิสระแต่เหมาะสมนะครับการใช้ทรัพยากรเพื่อการท่องเที่ยวนั้นต้องแบ่งปันผลประโยชน์ให้คนในพื้นที่เช่นระบบรับส่งนักท่องเที่ยวต้องใช้บริการของชุมชนเท่านั้นและการบริการเรือขึ้นลงเกาะต้องเป็นธุรกิจของคนในชุมชนด้วยครับ
คนเกาะยาวเรานี่เราดูแลธรรมชาติปกป้องธรรมชาติไม่ว่าทะเลไม่ว่าป่าไม้ แต่ว่านายทุนก็ไม่รู้มาจากไหนก็มาเอาพวกนี้ไปขาย ถึงทีนี้ เป็นไปได้ไหมว่าเราชุมชนเราทำเองขายเองเพราะเราดูแลกันเอง แต่ว่าปัญหาว่าการทำการท่องเที่ยวนี่เราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้เราก็จำเป็นต้องหา มีข้อตกลงว่าเราจะทำกันแบบไหน อยู่ดูแลกันยังไงกฎกติกาเราก็ต้องวางกันครับ รถเราก็มีชมรมรถโดยสารบริการนักท่องเที่ยว เรือเราก็มีชมรมเรือบริการนักท่องเที่ยว เพราะว่าถ้าเราไม่มีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มนี่เรา พลังชาวบ้านเราก็ไม่มีพลัง ที่จะไปนำเสนอความต้องการของเราหรือว่านำเสนอ แนวทางในการทำงานของเรา เราก็จำเป็นต้องมารวมกลุ่มกันนะครับ จากตอนแรกเรากรีดยางอย่างเดียวก็เริ่มมาทำงานอาชีพเสริมพวกนี้ก็ ทำไปทำมาตอนนี้อาชีพ เสริม จะดีกว่าอาชีพหลักที่เราทำอยู่แล้วครับเพราะยิ่งช่วงนี้ยางราคาไม่มีราคาด้วย นักท่องเที่ยวขึ้นมาเกาะยาวนี่สิ่งที่ควรปฏิบัติหนึ่งคือการแต่งกาย ออกไปในชุมชนนี่เราก็ต้องแต่งกายมิดชิด แต่ว่าถ้าคุณอยู่แถวชายหาดคุณเล่นน้ำทะเลนู่นเรื่องของคุณอยู่ในโรงแรมเรื่องของคุณแต่ว่าคุณออกไปชุมชนนี่คุณต้องแต่งกาย ต้องเคารพสถานที่คือชุมชนเกาะยาวเราเป็นมุสลิมถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิ่งที่นักท่องเที่ยวประทับใจส่วนใหญ่จะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน นะครับ วิถีแล้วก็คนเกาะยาวนี่ใจดีนักท่องเที่ยวชอบ อย่างนักท่องเที่ยวมาพักที่ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ยาว อย่างน้อย 2-3 อาทิตย์เป็นเดือน ก็อยู่มาพักผ่อนมานอนอ่านหนังสือ ส่วนใหญ่ก็จะ มาพักในลักษณะนั้นนะครับครับคือเราต้องการธรรมชาติเพราะว่าเราก็อยู่กับธรรมชาติมาตลอด ไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาอย่างเกาะยาวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เพราะว่าเราก็มีกฎกติกาในการจับ อย่างตัดไม้เหมือนกันอย่างของผมมีป่าชุมชน เราก็มีกฎกติกาในการไปเอาไม้มาใช้สอย ถ้าเราทำได้อย่างนี้ทุกพื้นที่นะครับ ผมคิดว่า ทรัพยากรเราคงมีเหลือและก็เรามีการใช้จ่ายได้ถึงลูกถึงหลาน โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปสร้างอะไรมากมาย เพราะเรามีอยู่แล้วครับ เราก็สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็พยายามดูแลพยายามช่วยกันรักษา
รักษาไว้ไม่ต้องไปให้มันความเจริญความศิวิไลเข้ามาหรอกแล้วนักท่องเที่ยวฝรั่งเนี่ยเขาเจอความศิวิไลมามากแล้วเขาไม่อยากเจอแล้วเขาอยากจะเห็นธรรมชาติแบบนี้
อุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เราไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในเมื่อมาเกาะยาวมาเกิดขึ้นที่เกาะยาว อย่างน้อยทีมกู้ภัยนะครับ ก็จะ เข้าไปช่วยเหลือท่านได้อย่างทันท่วงทีนะครับ